เย้ เสียงด้วย
เย้
เดี๋ยวพี่เขาพี่เขาตื่นสวัสดีทุกคนเลยอ้าววันนี้ฝากของแพงเนาะ Happy Birthday นะ Happy Birthday ทุกคนเลยจริงๆแล้วเนี่ยเราเกิดใหม่ วันเกิดใครก็ตามเนี่ยจริงๆเป็นวันเกิดใหม่ของเรานะไม่มีใครบอกโอเคไหมเพราะอะไรรู้ไหมทุกวินาทีเนี่ยคุณสามารถเรียกเฉลิมฉลองเป็นโอกาสในการเฉลิมฉลองได้ทุกวินาทีเลยแล้วก็เฉลิมฉลองดีกว่ามานั่งเอ่อเสพดราม่าดีกว่ามานั่งก็เรียกอารมณ์ลบอารมณ์ไม่ดีถูกไหมเออดีกว่าไหม
ดีค่ะ
เออเฉลิมฉลองมันฟินกว่าเยอะเลยจริงไหมลูก
จริงที่สุดเลย
นี่ดูเด็กๆดีน่ารักมากเตรียมงานกันน่ารักมากเราจะไม่บอกนะว่าของขวัญเราเป็นอะไร
Happy birthday to you.
เสียงมันดังออก
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday to you.
เป็นช่างกล้องเองด้วย
เย้ขอมอบให้คุณครูพลอย
ขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญ
คุณครู
happy
รวยสวยสวย
ยิ่งยิ่งขึ้นไป ดูเด็กๆน่ารักกันมากเลยทุกคนพรุ่งนี้เจอกันนะ
พรุ่งนี้เจอกัน
งานอะไร Celebrate with Santa เย้
แล้วมันจะบอกอบันด้านนี้
อ๋อเออเดี๋ยวไปบอกมันเย้รักทุกคนเลยเดี๋ยว
เย้
เราสนุกกันมากเลยเนาะ
สนุกมา
ความสุขอ่ะอวยพรตัวเองเลยลูกอ่ะไป
ก อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันนะวันนี้เราจะไลฟ์แบบเอาบรรยากาศดีด้ามา
เด็กๆน่ารักมากเอาอันนี้มาให้คุณครูน่ารักมาก
ซอสเอามาให้คุณครู
ให้พี่เดียรับจบไปเลย
เออมันดีเนาะ
เหมือนครูเลยเนาะ
รู้ไหมเนี่ยมันดีที่สุดเลยอ่ะที่เรา
แล้ว
เป็นเป็นแสงเทียนสุด
แสงสว่าง
อืม
มาให้คุณครูอีกดูสิ
เออ มันดีไหม มันดีเนาะที่เราได้ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีเวลาที่แบบสวยงามมากเลยอะเนาะ
ใช่
มีแต่เวลาน่ารักอะแล้วลูกไม่รู้ว่าแบบว่าเอาเอาเอาน้ำน้ำเอาเอา
พี่ต้องถอดอีนี่ออก
ชอบไหมเด็ก
น่ารักมากอ่ะคุณครูนั่งไหมคะ
กระชับกระชับนะ
ๆกระชับกระชับ
วันนี้ต้อง
แต่ว่าเรียกนั่งเหรอ
นั่งจริงจังแล้วเนี่ย
หาที่
เนี่ยดูดิเด็กๆเอาอะไรมาให้น่ารักน่ารักเลยน่ารักมาก
น่ารักมากเลยดูคุณครูเป็นแสงสว่างไงก็เลยแบบวันนี้แบบไม่แปลกใจว่าทำไมแบบซอสจัดอันนี้มาให้อ่ะ
ดินแดนสวรรค์
ใช่แล้วก็อันนี้ก็จากเหล่านางฟ้าอินสไปร์ทุกคนเลยนะ
ไหนอ่านให้ฟังดิ
อ่านให้ฟังก็ Happy Birthday สิบสี่ธันวานะ ขอขอบคุณที่ซอสส่งคุณครูพลอยมาเจอพวกเรา รักและขอบคุณความรักที่ยิ่งใหญ่ไพศาลของแม่ที่สุดเลย
ไม่ใช่
เย้
จากเหล่านางฟ้าด้วยนะ
ใช่จากเหล่านางฟ้าทุกคนเลย
อ๋อมันมีอันนั้นอะพี่
คือจากเห็นไหมใช่ไหมใช่เป็นตัวแทนให้จากทุกคนเลยจากซอส
เออน่ารักอ่ะ อืมขอบคุณนะ
อะไรวะ
อ่า
ลูกนะ ขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญ happy มั่งมีมั่งคั่งเหลือ
น่ารักมา ก
เพื่อยิ่งยิ่งขึ้นไป
มีความสม
เย
ให้ใจ้
เย้
ไปดิน สู้ ดึง
ดึงดึงดึง
ดึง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 
ดึงดึง
ดึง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 
ดึง
เขาดีดกันมากเลยอ่ะ
เย้อ้าวไหนมีอะไรจะบอกไหมอ่ะทิ้งท้ายแล้วทิ้งท้ายทิ้งท้าย
ดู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  ทิ้งท้ายพรุ่งนี้ไปเจอกันนะก็พรุ่งนี้เจอกัน
พรุ่งนี้ไปเจอกัน
วันนี้เรา
เรา
ใคร
จะไม่พูด
จะไม่พูดเยอะ
ใครที่ยัง
เยอะ
คน
อะไรนะจะมาจะมา
ใครจะมา
ใครจะมา
มาได้เลย
เออ
พูดเก่งไหมพูดเก่ง
มาเลย
ตัวสั่นหมดแล้ว
แค่เนี้ย
ใครจะมามาเลย
มาได้เลย มาได้เลย
ตัดสินใจมาเลย
ทันไหม
เออ
จ้า
อ่ะคุณครูยังเหลือไหม
ทันทันทัน
ใช่ใช่
เก้าอี้
ทันเสมอสำหรับซอสใช่ไหม
โอเค
ใช่อะไรอ่ะ
ก็ ก็ รีบมานะ ตัดสินใจมาเลย คือสนุกมากแล้วก็บรรยากาศคือนางฟ้าแบบทุกคนแบบว่ารังสรรค์นะเตรียมของขวัญแบบเยอะมาก
ยังยังทัน
อืม
เลยเห็นแล้วก็ว้า
โค้ง
โอ้ยล้นมาก
วอ่ะ
สุดท้าย
ล้นห้องแล้วตอนเนี้ย
คือจะบอกว่าเด็กๆที่มานะ ให้เตรียมเอา
โค้งสุดท้าย
เฉลี่ยอะไรรู้ไหม
เอารถบรรทุกขั้นต่ำนะ ขั้นต่ำเป็นรถบรรทุกนะ
ปีที่แล้ว
แล้วก็ถ้าพอดีก็คือรถพ่วงของซอสนะ
ดู
เอารถเทรนมามา
มาขนของเทรลเลอร์รถพ่วงนะ เป็นอย่างน้อยนะคะ
เอารถเทเลอร์สวิฟมา
มาขนของเออ
เออนั่นน่ะสิต้องเตรียมมาเลยนะ
มารับเลยมารับไปเลย
เย้ นั่นแหละ
น่ารัก
มาเนี่ยแหละแค่นี้แหละ
ใส่แล้วเหรอ
เราจะไลฟ์กันกรุบกริบแต่ว่า
ไม่ตัวนั้นมันใส่ไม่ได้เพราะว่ามันอันนั้นมันหมด
จะบอกว่าบรรยากาศแบบ สนุกมากดีดาวมากแล้วเราทุกคนก็คือ
แล้ว เออเดี๋ยวเอาเอา
น่ารักมาก
ตั้งใจกันมากๆคุณครูก็ตั้งใจมากเลย
เอามันใส่
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปติดตามเจอกันในงานนะคะ
ก็เดี๋ยว
ใครพลาดปีนี้ปีหน้าอดแล้วนะไม่มีแล้วนะ
ไหนใครมาบ้างลงชื่อหน่อย
มี
เย
ใครใครได้มานี่ถือว่าเก็บขุมทรัพย์ไปไพศาลเนาะเพราะเรา
้
ใช่
ได้มีเวลาอย่างเข้มข้นเลยในการจูนซอสเนาะเข้มข้นแบบเข้มจริงๆ
จริงเฮ้ย แอบบอกว่า ปีหน้าจะไม่มี
ไม่มีแล้วอ่าจบมาพูดไปเลย
เออ จบ
เพราะ
ก็
นะมึง
ฉะนั้น
คือเฮ้ยเพราะฉะนั้นอะปีเนี้ย
เพราะฉะนั้นเพชรเพราะฉะนั้นมาเลย
ปีโคตรทองแล้วก็ปีที่แบบใครจะพุ่งก็คือพุ่งเลยมาเลย
อืม ไม่งั้นต้องรออีกหลายยุคนะ
จริงคือ
เย้
คือเนี่ยขนลุกมากเลย เออ
มีบัตรยืนอยู่นะ
เย้เย้เย้เรา
บัตรยืน
ใช่
โชคดี
บัตรยืน
จริง ปีสุดท้าย
บัตรเชียร์บัตรเชียร์
เปิดบัตรเปิดบัตรยืนด้วยนะ เดี๋ยวแห่กันมานะลูกนะ
ปีสุดท้ายนะทุกคนใครที่มา
อืม
โชคดีที่สุดในชีวิตในจิต
เย
อ๋อ
วิญ้ญาณ ดีใจด้วยนะ เย้
เย้ ดึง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 
พี่เขาจะนอน
โอ้
ดึงดึง
ดูดู
น่ารักมากเลย
ดึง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 
ของขวัญเพียบเลยอ่ะ
ดูความดีด
จบแล้วเนี่ย
เอามีอะไรจะ
ปิดเหรอไป
บ่ายสอง
พูดไหม บายบายแล้วบายบาย
บ๊ายบายจ้า
นี่ก็คือพูดเป็นพันร้อย
เจอกันพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้
ตัดสินใจนะคะเลือกของขวัญให้กับตัวเองนะคะมาเลยจ้าไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะคะมาเลยค่ะ
มาเลยมาเลย ใช่
อืม เย้บ๊าย
เย
เย
บาย
้
้
อยากทุกคนเลย
ดักอ่ะ ปิดเลยปิดเลยค่ะปิดเลยหนึ่งสองสามจุ๊บ
ปิดเลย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 
จุ๊บ
ปิดเลย